ซุปเปอร์เล็กเปิดใจครั้งแรกหลังนาบิลครองบัลลังก์มวยไทยเฉพาะกาล ยอมรับงานนี้ไม่ง่าย ลั่นเข็มขัดแชมป์โลกเป็นเดิมพัน มาแล้วสำหรับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าราชันสองรุ่นสองกติกา ที่ล่าสุดเปิดใจเป็นครั้งแรกถึงไฟท์รีแมตช์รวบเข็มขัดกับนาบิลอานาน ที่ตอนนี้ก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทเฉพาะกาลที่จะเกิดขึ้นในศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ประเทศญี่ปุ่น โดยเพจ ONE Championship Thailand ได้เผยบทสัมภาษณ์ของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์และมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทได้กล่าวถึงนาบิลอานานที่สามารถพาตัวเองก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของอาชีพได้สำเร็จโดยการอัดสามนับเอาชนะ ที เค โอ นิโคคาลิงโลจอมบูร่างแกร่งจากสกอตแลนด์ไปได้แบบสุดช็อกตั้งแต่ยกแรกในศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาคว้าเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทเฉพาะกาลมาครองอย่างยิ่งใหญ่พร้อมรับโบนัส ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท โดยซุปเปอร์เล็กกล่าวว่าสิ่งที่นาบิลพัฒนาขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดคือเรื่องความแข็งแรงในการต่อสู้ในการพบกันภาคสองรูปแบบเกมจะออกมาแตกต่างจากภาคแรกแน่นอนเพราะเป็นการชกแบบห้ายกและมีเข็มขัดแชมป์โลกเป็นเดิมพันด้วยเกมจะสนุกและเข้มข้นขึ้นซุปเปอร์เล็กกล่าวอีกว่าตอนนี้นาบิลมีความกระหายและความมั่นใจสูงมากผมมั่นใจว่าครั้งนี้นาบิลจะไม่ยอมผมง่ายๆแน่และจะเป็นงานที่ยากขึ้นสำหรับผมก็น่าติดตามดูกันนะครับว่าผมจะสามารถต้านน้องเขาได้หรือไม่นอกจากนี้ซุปเปอร์เล็กยังได้วิเคราะห์ผลงานของนาบิลที่สามารถเผด็จศึกนิโคได้อย่างรวดเร็วเกินคาดด้วยว่าในมุมมองของผมปัจจัยหลักที่ทำให้นาบิลเป็นฝ่ายชนะนิโคได้เป็นเพราะว่านาบิลออกอาวุธได้แม่นยำกว่าเขาเลือกที่จะรอจังหวะแล้วค่อยออกอาวุธและโจมตีเข้าเป้าได้แม่นยำมากส่วนนิโคเขาแทบไม่มีการป้องกันตัวเลยยิ่งเป็นการเปิดโอกาสให้นาบิลเอาชนะไปได้ครับสำหรับซุปเปอร์เล็กและนาบิลเคยปะทะกันมาแล้วในศึก ONE ลุมพินี ยี่สิบสอง เมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเกมการชกจบลงอย่างรวดเร็วตั้งแต่ยกแรกโดยการเอาชนะน็อกของซุปเปอร์เล็ก